โดนมาวะ ไม่รู้โดนไหมนะครับ เปิดกล้วยแป๊บ โดนไหมโดนไหม โดนนะครับ โดน ได้เลยนะครับหนึ่งตัวมาถึง นี่นะครับ กบเอฟ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม บ่าวนัทนะครับ วันนี้ก็มาโลตับ เฮ้ย โลแก็บเฮ้ย โลกอบเฮ้ย โลเกลีย <laughs> ทุกคนบอกให้ผมเล่นมุกนะ ไม่รู้อ่าไม่อ่านะครับ ก็เล่นเล่นไปก่อน <laughs> ไม่รู้อ่าไม่อายยังเดี๋ยวว่า <laughs> ก็เห็นว่าให้ผมเล่นมุกมั่งนะครับ ว่าจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ ก็มาโลกอบนะครับ คืนนี้ได้หนึ่งตัวแล้วนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็พอเอาไปตอดกรอบได้นะ เจอกบนะครับ โดดได้อยู่ มันโดดได้อยู่ เฮ้ย ติดมาปะ แต่งมั่วๆ ติดมาวะ <laughs> แต่งดมๆนะครับ ไม่ป่าบวกอยู่ไหน ไม่เจอ ไม่ติดนะครับ แต่จับติด แต่งไม่โดนนะครับอ๋อยอตัวนี้ <laughs> แต่งไม่โดนนะ แต่จับติดนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ โอเค แต่งปลาดนะครับตัวนี้แต่ก็มันไม่หนีไปไหนนะ ผมเห็นมันนอนมอบอยู่นะครับผมก็เลยสามารถจับได้ ได้แล้วตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวที่สองตัวเกณฑ์ได้นะครับ เป็นกอบแอบเหมือนกันนะ แต่กอบโอบมันจะตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มากเลยแหละ ตัวขนาดนี้ยังเป็นกอบแอบอยู่นะ เจอกอบระว่างกับรถนะครับ ตัวนี้จะแต่งเลย โอเคโดน นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ตัวเกณฑ์ได้เลยตัวนี้ อุ้ยเหยี่ยวแตก <laughs> กอบเหยี่ยวแตกนะครับ นี่นะตัวเกณฑ์ได้เลยนะครับตัวนี้ ก็เจอกอบระว่างกับรถนะครับ กำลังจะไปกอบที่อื่นนะ กอบกลางทางนะครับตัวนี้ตัวแกนได้เลย เอาใส่ตุ้งก่อนนะ ดิน <laughs> โอเคไปห้ากอบมันต่อนะครับ กอบไม้ว่าน เหมือนกอบเลย กอบนะครับ มอบแล้วมอบแล้ว จับเอานะตัวนี้มันมอบนะครับ นี่ ตัวไหนมอบก็จับเอานะ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ คืนนี้ไม่มีกบโอบ มีแต่กบแอบ ได้แล้วนะครับ3-4 ตัว 3-4 ตัวนี้ก็พอได้ตอดแล้วนะครับแกมน้ำแกง ก็หากินแบบบ้านๆนะ ได้เต่านี่ก็พอได้กินแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องหามากก็ได้นะ แต่ที่ผมหามากนะครับเพราะว่า ผมหาไปเพื่อพ่อแม่ด้วยนะ เพราะว่าบ้านผมอยู่กันหลายคนนะครับ ก็3 ตัว 4 ตัวไม่พอนะ ต้องเอาเยอะๆนะครับ ถ้าผมกินคนเดียวนี่พอเลย ลุดลุดลุด ลุดลุด จับปลาดนะครับ ลุดไปไหนเลย ไอ้ยะ โดนนะครับ ลองแอบแอบแอบเลย เอาใส่ถุงก่อนนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็กๆ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะ ก็ทั้งหมดนะครับ กบที่ได้ ก็เดี๋ยวลองเอามาชั่งกันดูนะ ว่าได้กี่โลนะครับ ได้ 1 กิโล 2 ขีดนะ ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ได้ที่กินแล้ว ได้ 1 กิโล 2 ขีด ก็หลังจากเราไปโหลกบมาแล้วนะครับ ก็ผมได้ปักเบ็ดเอาไว้ด้วยนะ ในตอนเย็นนะครับ โหลกบเสร็จก็มาดูเบ็ดต่อนะ วันนี้เล่นสองอย่างเลยนะครับ ทั้งโหลกบแล้วก็มาดูเบ็ดนะครับ ก็ไม้ที่ผมมาปักเบ็ดนะครับ ก็เป็นไม้หลังบ้านของผมเองนะ มาดูว่าจะได้ไหม กันแรกนะครับตรงนี้ กันแรกมีเหยื่ออยู่เลย จำนวนเบ็ดก็ 10 กันนะครับ ตรงไม่มากนะ มันนี่ได้ตักตัวไหม กันนี้ก็ไม่ น่าจะไม่ปลานะครับ หลังบ้านผม กันนี้หมดเหยื่อ กันนี้กันสุดท้ายแล้ว ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปว่าผลงานคืนนี้นะ ก็ได้แต่กบนะครับ ปลาไม่ได้นะครับ เฮ้ย ตาเลย ตาวัว <laughs> ก็ได้แต่กบนะครับคืนนี้ ไม่ได้ปลานะ ยุงเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่มุ้งวัว เห็นไหม ขาวๆ นะครับ ตายยุงมันนี่ วัวนอนไปได้ปรือวะ ยุงจังเสีย <laughs> โอเค ก็คลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ เจอกันใหม่แล้วนะครับผมคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ